สวัสดีค่ะ แฟนเพจบุษบานะคะ เคล็ดลับนะคะ หน้าเด็กใสเด้งทำอย่างไรดีคะพี่แต่เนาะก็อยากจะเป็นแบบพี่แต่บ้างใช่ป่ะก็ประมาณนี้ก็คืออย่างนี้ พี่แต่ก็อายุเยอะแล้วไปไหนก็ชอบมีคนทักจังเลยนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วทำอะไรมา เวลา meeting เจอเพื่อนหรือเจอคนที่ว่าไม่ได้เจอกันนานก็จะมีการ Amazing มากเลย ก็จะถามไถ่กันเรื่อยนะคะ ก็เลยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากแฟนเพจอีกแล้วค่ะนะคะ แบบไหนที่เรียกว่าคุณภาพผิวที่ดีคือแบบนี้นะคะ ผิวที่ดีจะเป็นผิวที่ละเอียดนุ่มมีออร่า มีความใสกระจ่าง แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่ดี ผิวแบบนี้มันจะอยู่กับเรานะคะ ช่วงวัยรุ่น จนถึง25ก็จะอยู่กับเราไม่นาน หลังจากอายุ 25 แล้วเนี่ย ก็จะค่อยๆถดถอยลงนะคะ กลายเป็นผิวที่แห้งหยาบกร้านทำอย่างไรล่ะคะ ถึงจะยื้อผิวลักษณะดีนี้ไว้ได้นาน แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้สาเหตุของมันก่อนว่าเฮ้ยมันทำยังไงผิวเราถึงไม่สามารถยื้อความงามตอนวัยรุ่นไว้ได้นะคะ มันเกิดจากอะไรคะ ผิวของเราเนี่ยสาเหตุแรกเลยนะคะ ก็คือผิวของเราจะมีน้ำมันนะคะ ที่ผลิตมาจากที่ต่อมน้ำมันของเรามาเคลือบผิวเราเนี่ยให้ดูฉ่ำวาว แล้วก็ใสกระจ่าง อันนั้นน่ะมันจะลดน้อยถอยลงตามอายุของเราหลังจาก 25 แล้ว ปริมาณก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆ จนถึง 60 ก็จะไม่มีน้ำมันตัวนี้นะคะระหว่างก่อนจะถึง 60 เนี่ยผิวเราก็แห้งกร้านไม่งามเลย ทีนี้ ผิวชั้นในน้ำมันคือชั้นนอกนะคะ ผิวชั้นในก็คือการสร้างคอลลาเจน และการซ่อมแซมเซลล์ผิวของเรา ผิวของเราจะมีการ สร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเองแต่ว่าจะลดน้อยถอยลงเมื่ออายุหลัง 25 แล้ว เหมือนกันเลยนะคะ drop ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ในที่สุดก็จะไม่มีการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ นอกจากนั้นเนี่ย ระบบไหลเวียนของเลือดเลือดของเราจะนำอาหารนะคะ น้ำอากาศเนี่ยมาส่งให้กับเซลล์ผิวของเราไม่ค่อยหมุนเวียนดีเท่าที่ควรพออายุเยอะขึ้น การบีบคลายของเส้นเลือดเราก็จะลดน้อยถอยลงด้วยทำให้ เซลล์ผิวของเราขาดเลือดและอาหารขาดน้ำอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย3หัวข้อนี้เราจะต้องแก้นะคะ แล้วเราก็จะได้ผิวเด็กผิวเด้งกลับคืนมา ถ้าเราแก้ปัญหา3ข้อนี้ได้ รับรองว่าได้เด็ก ได้เด้งได้ใส ตลอดกาลแน่นอนเคล็ดลับง่ายๆเลย 1 ก็คือหามอยเจอไรเซอร์ทาเคลือบผิวบำรุงของเรา พอถ้าเกิดน้ำมันที่เคลือบผิวของเราขาดไปอ่ะมันเปรียบเสมือนแก้วน้ำที่มีรอยร้าวมอยเจอไรเซอร์ก็อยู่ในครีมบำรุงทั่วไปจะช่วยเคลือบผิวของเราไม่ให้เกิดรอยรั่ว ทาบำรุงอะไรลงไปเพิ่มคอลลาเจนก็จะสามารถบล็อกไว้ไม่ให้หลุดร่วงออกไปนะคะก็จะทำให้ผิวของเราฉ่ำวาวใสกระจ่างด้วยมอยเจอไรเซอร์ก็หาบำรุงเนาะอ่ะทีนี้ต่อไปข้อที่2คอลลาเจนที่หมดสภาพไม่มีการสร้างทำยังไงให้สร้างปกตินะก็เติมคอลลาเจนเข้าไปหรือสารสกัดที่อยู่ในครีมบำรุงที่มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนซ่อมแซมเซลล์ผิวให้ฟื้นคืนสภาพจากเซลล์ที่โรยรากลับฟื้นมีชีวิตได้ข้อ3ก็คือหมั่นนวดหน้ากระตุ้นหลอดเลือดของเราเนี่ยให้มีการหมุนเวียนของเลือดที่ดีที่โฟลว์ก็จะสามารถนำน้ำนำอาหารมาหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวของเราให้เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเป็นเด็กวัยรุ่นได้ก็จะผิวอมชมพูแค่3ข้อนี้เองนะคะก็ตอบโจทย์ของเราได้ บุษบาออแกนิกก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก็คือวิตามินซีนะคะสกัดจากผลไม้รวมตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้คอลลาเจนเนี่ยที่ผลิตอยู่แล้วเนี่ยผลิตได้ดียิ่งขึ้นครีมหน้าเด้งเมือกหอยทากตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่เราสามารถเติมเข้าไปให้กับผิวของเราเลยเป็นเมือกหอยทากแล้วก็เป็นสารที่ไปกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอหรือเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วฟื้นคืนกลับมาเป็นเซลล์หนุ่มสาวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ2ตัวนี้จะตอบโจทย์ข้อ1กับข้อ2ได้ดีเลยนะคะส่วนการนวดหน้าพี่แต่ก็สอนนวดหน้าตัวเองอยู่ที่หน้าเพจแล้วก็มีครีมนวดหน้า ก็หมั่นนวดหน้ากันด้วยท่าง่ายๆนะคะ ให้หลอดเลือดของเราหมุนเวียนได้ดีแล้วก็การเดรนน้ำเหลืองถ่ายของเสียออกไปสารเคมีตกค้างต่างๆก็จะทำให้ลดการหมองคล้ำหน้าเราก็จะสดใส พี่แต่จะให้ท่านวดหน้าตัวเองง่ายๆนะคะกับแฟนเพจไว้อันนี้เป็นครีมนวดหน้าของบุษบาออแกนิกนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ออแกนิกแล้วก็ natural นะคะปลอดภัยไร้สารเคมีอันนี้ก็จะเป็นครีมนวดหน้าโบท็อกก็คือนวดแล้วจะได้กล้ามเนื้อหน้าที่แข็งแรงนะคะได้รูปทรงที่ดีเริ่มต้นนะคะนวดแค่3นาทีตอนกลางคืนจะเป็นเวลาที่พี่แต่ใช้ในการนวดหน้าตัวเองด้วยเราไม่ต้องรีบร้อนนะคะเป็นเวลาที่เรามีเวลาผ่อนคลายนะคะไม่รีบร้อนมากก่อนนวดเราก็ทำความสะอาดหน้าของเราให้พร้อมก่อนแล้วก็ลงครีมนวดของเรานะคะไปที่บริเวณตา ซอกจมูกซอกปากนะคะ ร่องน้ำหมากแล้วก็คอท่าแรกเลยนะคะเราก็คลึงครีมให้ทั่วหน้าทั่วคอนะคะแล้วก็ลูบคอขึ้นไปท่านี้นะคะ ประมาณนี้ลูบขึ้นไปนะคะ ท่านี้จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายกลิ่นหอมทำให้อโรมาเกิดการผ่อนคลายได้ทุกๆท่านะคะ20 ครั้งแล้วก็ต่อจากนั้นก็มาที่คางก็ลูบไปท่านี้เลยง่ายๆเลยค่ะลูบขึ้นไปนะคะข้างละ20 ค่ะพวงแก้มก็เป็นอย่างนี้นะคะพวงแก้มนะคะเกี่ยวขึ้นไป ให้สุดเลยนะคะ ใต้ตานะคะพวงแก้มไล่ไปข้างละ20ง่ายๆเนี่ย เป็นข้อ3นะคะเราต้องดูถึงหลอดเลือดเลยถึงจะได้ผิวเด้งแล้วก็ผิวเด็กนะคะแล้วก็มาที่หน้าผากหน้าผากก็ท่าเดิมเลยลูบไปนะคะ20 ครั้ง ง่ายมากหลังจากเรานวดหน้าเสร็จแล้วเราก็เช็ดครีมนวดหน้าออกก็จะทำให้ครีมบำรุงที่เราทากลางคืนนะ ซึมสู่ใต้ผิวเราได้ลึกขึ้นด้วยก็เป็นเคล็ดลับที่บรรจงสร้างแล้วก็ตั้งใจเอามาฝากแฟนเพจของพี่แต่นั่นเองกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะเขาจะได้มีผิวหน้าใสแล้วก็ไม่มีริ้วรอยใสเด้งเหมือนกับเรานะคะแล้วก็จะเป็นวิทยาทานให้กับเราด้วยเราก็จะได้มีหน้าเด็กตลอดกาลเนาะ โอเค ก็รักกันมากมายมีอะไรดีๆก็จะเอามาฝากกันนะคะบ๊ายบายค่ะ